สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจทางแซกความใจเกินร้อยครับผม ถามผู้อาจแล้วเห็นยัง
พี่กำลังจัดชุด
ทำอะไรเนี่ย ฮะ
กำลังจัดชุด
จะชุดไปไหน
จัดชุดไปงานเอ่อ กรุงเทพวันที่สามสิบสามสิบเอ็ด
เอาคือจิอลังการจ้ะมี
จอบเธอลงแปวอยู่
มีสว่ามานำบ่
แปะลงแปวอยู่ในถังน้ำแข็งไอ้ทีเนี่ย
สามสิบ
เอาอย่าง
ชุดเสื้อหม้อห้อมอยู่ในถังน้ำแข็ง
สามสิบหรอ
จัดสูตร
มันมันเป็นถุงเลยยกมาเลย จะได้ยก
ทางน้ำแข็งสีอย่างล่ะ
เอาสีเขียวไหม
เป็น
ทางแรกแรงแล้วบอ
อันนี้เท่าไหร่ลูกเจยอน
สามสิบ
เป็นโชว์ของบอสกับสอครับพี่น้อง
สามสิบ อันนับไปอีก มันมันมีอีกกี่ผืน เออเอาไปหมดเลย
อืมหาทิ้งอยู่
เตรียม ไปพี่เด่นพี่งามแท้
ไม่หาออกมาเลย ก็เอาไปเบิดเลย
ไม่เราต้องนับไงว่ามีเท่าไหร่เราถึงจะเช็คจำนวนได้
ฟ้ากูดัง
อย่าทายหามันนี่เด้อ
มันเป็นหยังอยู่นี่
มันจะอยากอาย
โอ้ยสิอยากอายเพื่อนนี่ยังเจ้าของ
บอมันบ่เป็นระเบียบ
นี่จะสุด
มันบ่เป็นระเบียบถ้าทายแต่ข้างนอกก็พอ
เพียงคืออย่างนี้ย่านแต่เพียนนั่นของเพื่อนเด้
สมบัติทั้งสมบัติ
ข้างสมบัติเราพี่น้องพี่น้องเบื้องข้างนอกก็เห็นกันได้นี่เห็นคือเก่า หาตังเขาเห็นอยู่แล้ว เราว่ามันหกผมว่ามันก็มันก็เป็นธรรมดาแหละของมันหลายเนาะบ่หกดอก
บอมันคือ มันมีแต่ใส่แล้วมันบ่มีเวลาเก็บ
จัดของไปงานเก็บครับ
คือคือคือหมายว่าใส่เสร็จปุ๊บ มันเอาเข่าห่องเลย
อืม
มันก็จะเป็นถุงไผ่ถุงมันนั่นสินะ
ซักแล้วก็เข้าห้องบ่
อืมเข้าไปร้าน
เขาสิยืมสูทม่วงใส่ไปวัดอยู่
คือ ไปวัดใส่จ้า น้องพยอน
ที่จะมีอะไร
นี่ครับพี่น้องพาเข้ามา โอ้พับเรียงอย่างดี สวยงามครับ
ทีนี้โรเจอร์ ถ้าเกิดว่าโอ้ เซตใหม่ไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันขาดของผู้ชาย ยังไม่ตัด แล้วก็อันนี้ใส่อยู่รถ อันนี้ใส่ใส่ถุงเดียวกันเลย นี่ใส่ไม่ได้ ใส่นี่ก่อน แล้วก็ส่วนใส่ถุงเดียวกัน
ผ่านไม่เห็นบ่นี่
หืม
อันนั้นอันนั้นยังไม่ได้ส่งขึ้นนะเนาะ
แม่นอันนี้พี่เอาไปเพื่อแบบ
บ่
เผื่อเราเอาเด็กใหม่ไปเต้นด้วยมันจะได้มีใส่
อืม เดี๋ยวนี่
เห็นบ่ล่ะจอบ เห็นบ่
ไป
ร่างเขียวเห็นไหมเออหนาของพี่เห็นไหม
เตรียมชุดไป โชว์บอสกับซอนะครับผม อยู่กทมวันที่ ที่เท่าไหร่สามสิบสามเอ็ดป่ะ
สามสิบสามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบสามเอ็ดครับอยู่ อยู่ยังก่อนบางซื่อ
เธอยอนนับผ้าถุง
สถานีรถไฟกลางบางซื่อค่ะ
เออ สถานีรถไฟบางซื่อ
เธอยอนนับผ้าถุงดู
มาช่วงนี้อีกแล้วไปดูพลผืนแล้ว
นี่พี่น้องครับ
พลส่งไปใส่
โชว์เราต้องอลังการครับชุดต้องแม่โนมาร์ทมาก่อน
เท่าไหร่
ความปัง